โดยใช่เอ้เนี่ยนุเออรอดบ้าร์บเรียงอ่ะมันเอาตองอันลูกสาวเป็นแม่หางสองคนลูกสาวเจ้าฮะเออจักโตควายชีโต้โอ้ไปเลี้ยงมันมือเลยเนาะเออะงวยละเอดติ๊กไหนบอกไอ้ยย็ดเดอร์ไหนเดอรตรงไหนอ๋อน้ำดื่มเราเอาอยู่พุ้นโอ้ย่าย่าปุ๊กย่าย่าใบ ปอน <ผม S 1> เลี้ยงพ<า><า>ิชิตเงินอยวนเจก่อนอ๋อสี่ใบฮะสิบพัน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านที่กำลังติดต่มเรับสมนะพบกันในยามแรงๆวันนี้ทุกคนเลยยินดีตอนทับทุกคนก็ซู่บ้าน2่องสหลังนะไม่รู้ว่าบ้านเพิ่อละวันนี้บอลชีหอมเดินทางจากเมืองพีดมาเซโปนแล้วก็ลัดไปนั่ตามสายทางนะไปจุดซุ่มโลโก้พี่น้องเลยขึ้นบัญชีลัดไปพูดละพอไปเสื้อจุดสุ่มผับบังไปท,งทบบางตะเปือสะอาดไปบ้านที่ว่ามีมีสัญญาณโทรศัพท์ไปตามติดวิถีชีวิตของพี่น้องพ่อรอ่าถือเอากาด เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์นะสองมื้อเอ่อเดินทางไปผู้เดียวมื่อนี้เดินเดียวทุกคนมีม,มีทีมงานไปนําเดินเดียวอ่าที่เลาะตามหมู่บ้านชุนบดทุกคนเลยใช้เวลาว่างไปถ่ายทอดพิธีชีวิตมาเฮีพี่น้องครับสมอมู่ทางบ้านนะเพราะว่าหลายๆคนกับไม่ทันเค,เคยเห็นว่าเหตุนี้เขาดาลงชีวิตอยู่ในเลอได้นะอ่าเ้นทางตัวนี้ถ้าว่าเขาตรงไปนี่จะหอดจุดสุ่ม ổ, ละโกแล้วเออเซอนพุละสาเด็ลาเวียดนาม เสริมยงกับจุดสุมจิงตูปจุดสมประบังเส้นทางนี้ถ้าว่าเฮาเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็จะเฮาเสือเขตหมู่บ้านเสี่ยงห่มแล้วก็ลัดไปเชือจุดส่มลานหอได้เกี่ยวไปนี่ได้บรรยากาศงแง่แรงแรงทางด้านนี้ก็จะคอยเห็น,นจะเป็นศูนสูน,สนมันต้นแล้วก็โบกับอไฮของชาวบ้านที่ว่ากําลังเริ่มหูดและเบิงนี้หูลเลยเบิงนี้ยังทันสุกรับก็เลยโอ้ชาวบ,บ้านกําลังมาตาหาอยู่หากินนะ ฮะ้พวกชาวแแบ้าโอ้จูเตะเละไหนี่เจ้าบ้างโอ้ได้หลายบ่เบิ้นต่เบิ้นโอ้เ <laughs> ออหมู่บ้านนี่ตั้งอยู่ต่มแค้มทางเลยมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าลังค่าเฮิร์นที่ว่าตั้งอยู่ตม่มอ่าต่มห้วยตัวนี้อาศัยอาศัยกินน้ำใส้น้ำอาบอยู่ตม่ตมห้วย สบายดีอันไฮเขาเจ้ากระเฮตดตามมันแคมบ้านนี้เลยแล้วคือโซนหนึ่งหูดแล้วเขาไฮนะอย่างอีกโซนหนึ่งวนมันต้นเขาเจ้ากะน่าจะเป็นไฮยลกของปีกายนี้หลังจากหูดเขาไฮแล้วปีกายนี่ยเขาเจ้ากะเอามันต้นมาปูเสื่อตามผู้ถือว่าพื้นที่ว่างนี่กะเขาเจ้าไซเป็นประโยชน์หลายอย่างนะตอนนี้เข้าที่ว่าหูดมาแล้วเขาเจ้ากระตะตามนี่แหละเมื่อนี้มีเสกเลดมัน ปกติก็จะคืมฝนเขากำลังพูดมาแล้วกับตะให้มันแห้งนะทุกคนเออนี่ไฟอันนี้คือไฟแสงสว่างในเะขาเจ้าน,นี่ใส่แผน่นโซลาเซลล์ก็มี่ท่านเลยใสไฟฟ้าถึงเฮ็ดโหเนะาะตะกระจ่วงอันนี้ตูบ you, บ้ยู่บ่เนี่อตู้เข้าเฮ็ดไฮอ๋อตู้เฮ็ดไฮตู้เฮ็ดไฮแล้วเขามาพักอยู่นี่ ไอซูนท oh. ั fire, no. man, man. Like uh, uh, ้งหดนี่เนาะคือจื่อจะยู่กับชุมชมรมโกนแมนแหละเป็นคู่เนาะแมนแมนตะเก او อยู่ชุดชมรือว่าพมโกนพนังาชแมนตะเก او ซอนอยู่ชุดชมรมโกนด้วตะเก او จื่อยู่เนาะจื่อล้วอยู่ห้องในบ้านโต้หัวตะเก او โอ้โต้ย้ายมาอยู่พี่ย้ายมันได้จากปีแล้วมาอยู่พีหกปีนี่และหกปีเออเนาะเก او อยู่บ้านโต้หัวเนือ เคยโฮมงานกันตะเก้าตะเก้าห้าก็อยู่จุดสชมเหมือนกันแม่เลยนั่นแหละจะจืด,จดๆๆอยู่จุดสชมเหมือนกันช่วงไอ้กองไซอยู่เนาะแม <man>, ่นแม่นแม่นถือว่าเราก็ยังจือคอยอยู่นะ <c oughs> อ่าในสมัยทรงอ่าช่งปี2017ันคอยเหตุการณ์อยู่ที่ยุดงุ่มละโก้พี่น้องไงก็เลยตรงช่วงนั้นเพิ่นยังเป็นพอบ้าน <c oughs> พอบ้านแถวบ้านบ้านตัวเหยเนาะห้องพอบ้านนะมาวันนี้เราก็ยังจืด าอย่างเลาอบ้านบ้างก็เด้ออันนี้บ้านพไปเลยว่าเขาเอินนี่บ้านตะนางหนึ่งบันตะนางหนึ่งเออหึ่นหื่นกับตัวนี้บ่หึ่นกับตะนางตัวนี้เนาะตะนางกลางนี่ตะนางนี่สองเออตะนางหนึ่งตะนางสองเออกับเป็นต่อวอลแล้วกับเป็นคุมอีกคุมบ้านหนึ่งนะอ่าบ้านตะนางหนึ่งตะนางสองตะนางสามนี่อยู่สามคุมนะบ้านตะนางนะโอ้โเฮ็ดเกมปูสวนผักสวนมันบ้านชวนเออบ้านเจ้า ปั่นเจ้าโอ้ยอยู่ดีมีแห้งเนาะเออบั่นเจ้าเอิ้อดงเอออืมอืมบั่นเจ้าก็พอด้วยดูดูดูอะไรอย่างเงี้ยมีรงเอื้อด่างเออแม่นเลยตามท่าแห้งวันนี้มีคอยไฟอดทนไปนี่ห้วยอันนี้จะเป็นห้วยตะนางห้วยตะนางกัดฉะนั้เขาจะเอิ้อซื้อว่าบ้านตะนางได้ เอาเอาแม่น้ำตัวนี้เป็นแม่น้ำที่ว่าอาบไสตตักอาบตักกินตักอาบนี่มันไหลลงมาในตลอดนะไม่แม่น้ำมันจะห้อยห้อยตะนางเขาเอื่วมาห้อยตะนางเ<อ>ขาเจ้ากระไซชีวิตอยู่ตามนี้น้ำไซตไม่พุ่งไม่พังไม้ป่องเนี้ยมาสั่งจกักจักสาสเนี่ยเขาเจ้าตัดมาเสน้ำไว้นะทุกคนน้ำเขาไซตเย็นเย็นในน้ำ น้ำโฮยตัวนี้ถ้าว่าเวลาฝนตกมากประมาณหนึ่งสัโมงชอกสัโมงนี้อามาพาดน้ำไหลแห้งเสน้ำถือว่าเป็นน้ำที่ว่าห้ามเนี่ยเพราะว่าทางเทนนิคโซลาก็เป็นโคจมในการไปการมาในช่วงหน้าฝนนกาเตือนทุกคนนะเส้นท,ทางสายนี้คือว่าแนะ้ล้วน้ำมันแห้งการอดถ้าประมาณสองสามัโมงก็น่าจะห้ามได้ถ้าว่าฝนตกมีต้นเนินถ้าว่าฝนตกต้นเนินก็ไปเพีียวไม่รอดทุกคนฉะนั้นการเดืนทางมันต้องได้ใช้การห้ามลดห้ามไปเลยนะ ตรงนี้ไปหลายๆคนทุกคนเออเขาเจ้าก็อยู่ตาำธรรมศาสตร์เพิงธรรมศาสตร์เป็นหลักนะกอยู่น้ำไหน้ำส่นปุ๊ลายหับของสะบานกะมีถึงขั้นว่าได้หลายกับพ่อได้อยู่ได้ได้พอได้มีลายหับเพิ่ขอโค่ส่วนมันต้นเขาเจ้าไม่ทันเลยเก็บกูประมาณอีเดินหนึ่งสองเดินเขาเจ้ากะเริ่มลกมาต้นน่าจะหูดเขาห้แล้วอย่างลก อันนี้สะอาดงามเนาะสะอาดงามตาขนาดแต่ว่าหน้าบ้านเรานี่สะอาดเลยเนื่องจากเวลาปู่ชิมังข้างใ <c oughs> นเฮิร์เราก็เฮ็ดแบบอันไม้ไผ่เฮิร์ไม้ไผ่แบบธรมรมชาติทุกคนเน่เบิ่งแล้วมันก็สะอาดงามตาเบิ่งแล้วมันสบายตานะเฮิร์เฮิร์ฝา,มาไม้ไผ่โดยโดยหาเอาไม้ตามธรมรมชาติไม้ป้อง ไม้ปองนี่ถ้าว่าเหามีตัดมากโยกยางคือไม้พุ่งไม้พังหรือภาษบาบรูาเอิญอเลียอเลียนี่อเลียอ่ยอ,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 อนี่ถ้าว่าเหามีตัดมาก,กาอายุมันกบประเพ่งเพ่งแต่สามปีหาห้าปีมากะกตายไปเองนะฉะนั้นเห่ากะเอามาไซเป็นฝาเฮิร์กกะยามนาหน้าฮอนมากะเย็นเย็นมันระบายอากาศได้ดีนะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโกมะตองโกมะตองเป็นม้ไม้ที่ว่าส้ม หางเด็กน้อยคือปลินเ <ẩ y S 2> ต็มยหานและเด็กน้อยในยามกลางเว่นเป็นบ้านลินของน้องๆของน้อยทนตำบยด้วยนะตามเข้านิ่มแรงนเนาขะข่าวคักในเขากันโดยชฉไลเอ,อ้ยไหนน้ออโคกนี่ก็เพื่อนเฮตมาหลายฟ้าหลายปีต่ำก็นจะ มันกับมิเลือกท้าเลือกข้าวต่ำมันการใช้งานของเนี่ยคกต่ำแต่ละมือแต่ละมือต้องได้ต่ำมอมนึ่มช็อตกับมอไนมอมอนานเติบไสไดเออเออเนาะไฮพอจะอยู่กับคืนนี้ได้ได้จกเป่าปีนี้ไปสาเป่าโอ้สาเป่าเฮ็ดลายกะมินี่เฮ้อมินี่แห้งเนาะ ิจณะชาเปาแม่เออสิบคนขอบครนะเออสิบคนแต่ว่าผลเก็บผลเก็บเกลี่ยก็ได้แต่สามเปาแม่พอนะก็นอกจะหนั้นเราก็มีแต่หาเครื่องป่าของลงมาขายตามฤดูกาลเป็นต้นก็คือนี่แหละนี่น้ไม้แห้งเดูน้ไม้แห้งจ่ขายน้ไม้แห้งห้ากอ่าเออออนบ้ารพี่เรียง ออออาัันนงลูกสาวเป็นแม่หางสองคนลูกสาวเจ้าฮะเออมาดมาดแต่เฮิร์ลมาดแต่เฮิร์ผูเนาะมาอยู่ในี่นี่ผู๋ปะผู๋ปะเออนี่น้กาณาเห็นเจอเออผู๋ผู๋เพิ่งอุมเพ่งลูกแล้วเนาะอยากใช้แม่เปะอืมเดี๋ยวขันเฮามีมาถามข่าวก่ะเฮามมีทุจักว่า ชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้านั้นเป็นเลยเขาเจ้าก็มีความลำบากหลายที่น้องภาพรูเข้าในโซ่หลายก็เมื่อเฮินโผวัตทุกคนนะถ้าว่าเป็นนิ่งเย่อมากกับเป็นแซ่เป็นสาวมากเกิดครอบครัวแล้วก็จะเป็นต้องได้ผู้บ่าวนี่มาแต่งเอาเมื่อเฮิรนในเมื่อกับผู้มงคลกับยูเย็นเป็นซุข ถือต้องปองดองกันก็ได้อยู่น้ากันจนเข้าจุดแก่นะจนข้างวาผู้มังคลก็มีห้าจือเดียวแล้วก็ได้กลับคืนมาอยู่น้าไอ้น้านองน้าพอน้าเมคือเก้าก็เลยเฮ็ดเธอผู้มางคลก็กลับมาแล้วก็ฐานะครอบครัวมากะนี่มันมีพ่อยู่พ่อกินได้ก็จะเป็นต้องดินดินทุนปูหันปูนี่ปูมาคิดมากคือปูโกยปูอ้อยไปใช้ชีวิตไปแต่ละมือแต่ละมือแต่คนถ้าห้ามีมาเบิ้งนี่ก็คือมีหูจักว่าเขาเจ้าอยู่ในเลยนะสีผ่าอย่างเบิงรอบ เขาเจ้ากาแต่อยู่นี่มันกับป็ดเใกล้มันกับพ่อมีมีกับพ่อได้แก่ยามจะเป็นอุ่นสซลาก็คือเขาเจ้าได้เหย่านะเขาเจ้าเหยา่รเขาพ่อได้ประกอบอยู่ในหีดคลองนะประเทศใกล้ก็มีพ่อได้เลี้ยงหลายเลี้ยงหลายไมีอาหารเก๋มันประมาณนี้นะโม่ควายเขาเจ้าก็เลี้ยงมีหลายมาเลยเลี้ยงพ่อแต่ได้แก่ไขเลี้ยงหลายแอนี้มีเดินสซลากับผู้ที่ว่าเป็นผู้นี่ก็ เขาเจ้าปุมต้นชื่อมาและะ้วสนามก็ไปิดกายเป็นศูย์แล้วก็เลี้ยงสั์นี่ก,ก็ยุงง่งยยกอะไรเติบมีความยุงง่งยยกฉะนั้นมันปล่อยไปเฮาศูตรมูเนแน่นะก็เลยเลี้ยงพ่อต่พ่อได้เลี้ยงกลุ้มพ่อได้เลี้ยงมันไหวเพิ่อนละสองตัวสามตัวซ้ำนั้นเด็เจ้า <c oughs> กีมกมมันเสาเฮิรนที่ว่าที่สร้างบ้านใหม่หมู่บ้านนี้ค่อยกลายไปกลายมากครับเป็นมู่บ้านหนึ่งที่ว่าค่อยไม่เคยแวะเมื่อน,นี้นี่แวะมากครั้งที่ิ นะที่ค่อยเดินทางกลับไปกลับมาเลาะไปเลาะมาแถวเส้นทางละกูไปหาบันดงนะกาเมื่อนี้เป็นมือ้อกาสดีที่ว่าอ่ายามแรงแรงแตะเวนก้อนชิโตกดินก็พาทุกคนมาเลาะเบิง่งเฮ้ได้เบิง่งที่พักภูมลำเนาของพี่น้องเป็นเรื่องเขาจะมักตั้งทินฐานทินฐานบ้านเฮ้ยดูตามผู้ตามผาตามป้าตามดงอันนี้ค่อยขออธิบายให้ทุกคนเขาเจอว่าคือตามค่อยเคยอยู่น้ำเขาเจ้านี่เคย เคยยู่ตามพี่น้องอยู่นําพี่น้องพาวบรูนี่เขาเจ้าจะคืออยู่ในบ้านที่ว่ามันหลายคนอยู่แล้วมันสังคมมันเออัดนะทุกคนและดินดอนตอนญ้าบ่อนฉีทางให้ทางซูลมันก็บแบ่งกันได้ผู้ลเล็กผู้น้อยฉะนั้นเขาเจ้าก็ได้ตัดชื้นๆย้ายออกตะมูแล้วไปตั้งบ้านอยู่ตม่มหอมผู้หอมผาที่ว่าอ่ามันมีเนื้อทีทาการผลิตก็คือเป็นต้นคือได้ทางห้ได้ปุโกยได้ปุ มันต้นนะก็พ่อไดอ้เนื้อทีลายได้เขาจเจ้าก็ตัดชิดเจิดไปอยู่คือทุกคนได้เห็นนะคือบ้านหมู่บ้านมี่ก็มีเพียงแต่ฮาหลังคาเฮินนะเฮนะิร์นคุมบ้านตะนางหนึ่งแลนะ้วต่อไปประมาณหนึ่งลักหรือกิโลหนึ่งกิโลเมตรกจออตนะ็จะหดอนีหมู่บ้านตะนางสองนะจะมีบ้านตะนางมีสามคุมนะทุกคนอันนี้คือที่มากกปลายสเสตุที่เขาเจ้ามักตั้งบ้านเฮินอยู่ตามผู้ตามผาถ้าว่าเฮินเขาเจ้า,าไปตั้งบ้านเฮินอยู่คิด ชงเพลงนี่เขาเจ้ากับมันมีมันนีมีความถนัดในการดำโรกชีวิตอยู่ในตัวเมืองทุกคนะนั้นเขาเจ้าก็เริ่มมาอยู่ตามนี้แหละตามป้าตามดงเนี่ยเขาเจ้าหาอยู่หากินตามธรรมชาติเขาเจ้าก็หาเงินมีเก่งแด้กันเลยมาปุ๊กเฮิร์นปุ๊กซ่านอยู่ตามที่แรกเฮดศูนเลงโง่เลงควายตามผู้ตามตามป้าตามดงนี่แหละนี่สังเกตเห็นแล้วปากกวยเขาเจ้ามานี้กับปากกวยกุยนี่ก็สามารถนําขายเป็นสินค้า เส้นทางตัวนี้อ้อพูดและเสียงฮมบ้านเสียงฮมอลัดออเสือจุดสุมลาดห่อทุกคนเลยก็เป็นเส้นทางอ่าหมู่บ้านนี้ไปหาหมู่บ้านนึ่งหนึ่งอีกกประมาณคือสี่ลายลักกิโลเมตรบ้านเสียงอมมีเคยไปเธอเส้นทางเส้นโอมาตะลิกควายเนาะไปตั oh. ้งแต่เช้าบ่เบาหนุบเบอร์เลย โอ้จ้าด้วยจ้านุ่ม like. ด้วยเยอะจ้าโอ้ยนี่ถ้ากินข้าวมาชิหอมถ่ามว่าไปมือมือแบบเพิ่นไปมือมือจากโต๊ะควายชื eh ่อโต๊ะอ๋อไปเลี้ยงมือมือเลยเนาะถือเข้าไปด้วยเราไม่เคยกินของเข้าได้กินมากกินอยู่เฮิ่นบ้านเดียวแล้วเลยเนาะกินแต่ข้าวเสาเราไปอินมั้ยโอ้นี่แหละเออ กินข้าวเ้าแล้วแล้วก็เอาควายไปเลงตามหูพู้ไปแล้วเราค็ไปตามควายไปเชื่อกับไปน้ำมาละยามมันเฮาสูนเขาได้ <c oughs> ก็นจนหาดเนาะควายไปเชื่อกับไปน้ำเลาะเลงไปตามเลาะไปตาม,ามทาง,ทงแคละทุกคนเลยเพื่อถือควายอิ่มนะคำ้คำค้ำคอยค้ำลงแรงชั้นนี้เล่ากับมาถือว่าเขาง่ายนี่เราไม่ได้กินแล้วเขาง่ายกินแต่ข้าวเสากับข้าวแรงนะ <c oughs> อันนี้ละคือวิถีชีวิตจริงไม่ได้ ปั่นแตงทุกทุก,ทกมื้อเขาเจ้าจะเอ่เอเฮินอ้อซานไปอยู่ตามป้าตามดงหาบ,บางคนก็กินอันกินยอดสารยอดวายกินยอดนางเล่าไปตามป้าตามดงแล้วพ่อได้ทุเล่าไปย่คำคำ้คำๆแรงๆจังจามากินบาเดียวประมาณนี้นะโกบเด้เนีย่ย<อ>านแล้วยานแล<อ>้ว สบายเนาะเดอปะดปยบนนี้เลยเจี๊ยดตรงในเต๊บเนาะ <c oughs> น้ำน้ำกินน้ำอาบใส่ยอยู่นี่ตักเดอะงอยวยละเย็ดตรงไหนบอกเอ้ยเย็ดเดอะในเดอะตรงไงอ,อ้อ๋อน้ำดื่มเราเอาอยู่พุน้นอ๋ออยู่นี่มีแต่อาบโอ้ <c oughs> เพราะว่าดําน้ำโฮยตัวน,นี้มันไหลผ้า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 ขากบ้านที่ว่าบ้านตะนางสองนะบ้านตะนางสองเป็นบ้านหนึ่งที่ว่ายื่อเติบนะ บ่อนบ้านที่ว่าค่อยไปถ่ายวีดีโอมือคดก้อนไปกับบ้าดูงก็เลยมันมีมันมีหมูมม่บ้านนึงซายยูเทิงเขาเจ้ากับเพียงแต่อ่าซื้อกัเลยไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปดื่มเพื่อนกันยังเกมจะเโฮตุโศนนี่นคือโซนนั้นมาคิดเพ็่อนปิปูมาคิดตามแขมเพือพ่อนกูเพื่อนอันาอนาไม่คับเนายกอนก็อันไหนอันนี้ลูกสาวเจ้านอออ้องมาๆมา,ม,ามาเอาซื้อขนมเราอีลูกนะมาๆมา,มา ซื้อขนมดน้วนน่ลูกเออซื้อขนมด้ยลาเด้ดบอบักลานะ้าโอ้ไปเลยมือนาเออมื่อนาไม่ได้มือนี้ลุกไม่ได้กิบขนมมากมื่อน้าจะเอาขนมมาให้กินเด้อลาเด้อ<ฮ> <laughs> ฟอนเลยดีจอบ <laughs> ่าฮบ่าฮัาอาฮ่า้านี่าฮ่าาว่าาา่าาา ได้เลยพอต่อดจิตก็มองากระดังเบาเลยนมาคืออ่ะอมันจะจืด้วยเนาะโอ้จะจืหน oh, so ึ general, ่งประมาณหกสิบแหละอนูแม่พันยูเลยนี่เออเวลาเขาเอ่ยไปเฮ็ดเวลาเจ้าเอาล้านเออเมื่อหน้าจะมาเยี่ยมยามเด้อะสูบยากับบังบ่ งวไนี่กะหูไหนมีนเออหดกระบังโอ้จาองนีจวันชิ้นงินชิ้เงีนาจีวันอ๋ออย่าอย่าซูบอย่าช่องฮันจะสูบนะไอ้มากไปไหนโอ้ย่าอย่าปุ๊กอย่าอย่าใบออป้เลี้ยงชิ้นเินจวันเจก่อนด้อ๋อสใบฮันสิพันมอืมางไอ้งวยเขาโอ้ยอยอ้อยโอ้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 ยโย เฮิร์ดนะอ๋อเฮิร์ปืดลมปืดแล้วมาพักอยู่นี่เรามาถ่างหายพีเอาบ้านได้ใช้ยูเชื่อใช่ไหมบ้านพะล้องมาเฮ็ดหายอยู่นี่เระพอได้พักเศร้าอยู่พีเนาะเฮ็ดตุ้ไว้เออบ้านพะลองขอนะบ้านทางมาบ้านติดกับบ้นดุก มาต่เลยนี่ฮะผูสาวบ่สาวมาตโหุเขาไอหมู่บ้านในน้อยกับสะอาดงามตาเ้อทุกคนเลยเต็มไปด้วยวิวเป็นไปด้วยธรรมชาติเป็นอีสถานที่แห่งหนึ่งที่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวเพื่อจะมาส้มมาส้มกับมาส้มวิถีชีวิตการชีวิตการปอยู่ของพี่น้องเผ่าบุรฮษที่ว่ากระจกกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆในโซนมบทในเล่านะ ก็เป็นวิดีโอนึงที่ว่าแามแรกๆเอามาฝากเออทุกคนอยู่ทางบ้านเี่อได้ฮับเบิ้งนะเอได้ฮับสมนากันว่าเอามาฝากทุกคนเป็นประจำะบางมือค่อยก็ลงวิดีโอไม่ทันเนื่องจากว่าค่าเวททางการก็เลยติดเวททางการกับไม่ได้ลงทิมก็กขอโทษขอให้น้ำเล,ลาจังหวัดหนอ่าถ้า,า,ว,าว่า,าว่างๆไว้เขาก็ไปศึกษาวิถีชีวิตเอามาให้ทุกคนได้เบิ้งปกติแบบนี้นะนะเป็นเลิกกันแย่ว่ากันแย่เพาวนีปลากันเด้อทุกคนเด้อเอ้า อคอยค้ำลงแรงมาสิหอมกับที่ได้เดินทางต่อไปหมู่บ้บานต่างๆมีโฮวะฉี่ไปนอนอยู่เชลเลอร์มานีคำเชลเลอร์นอนนะฮันทุกคนเนอ่าข้อมุกขบเจอลายๆที่ทุกคนหามาที่ตามมับสม้มเพื่อเป็นกำลังเจอบอสิหอมตั้งแต่ทำมิดจนมาฮอทุกมือนี้นะขอให้อ,อยู่ดีไม่แห้งร้ำรวยทุกคนไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย